ปาด เบิ่งหน่อนี่เด้อ ปาด คือใหญ่คือยาวแท้ เบิ่งนะ อันเนี้ยกินได้ไหมเนี่ยหน่อเนี้ย เนี่ยหน่อใหญ่ยาวเนี่ย ปาด คือใหญ่แท้ ปาด สูงคักสูงแน่แท้ หน่อเนี่ยหน่อใหญ่ยาวเนี่ยกินได้กะ อันนั้นพ่อน้องเวียงพิงนะคะ กำลังจัดการ จัดการก็หน่อไม้ มันนั่นหน่อใหญ่นี่มันขวางอยู่นั่นแหม ใหญ่คักใหญ่แน่ลงไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย เติกลูก อุ้มลูก มือหนึ่งก็อุ้มลูก มือหนึ่งก็ถ่ายคลิป ใหญ่คักใหญ่แน่แท้หน่อนั่นน่ะ วิธีการเอาหน่อไม้คือโหดแท้ ป๊าด นั่นหน่อไม้ติน่ะ ป๊าด
มันไม่ใช่หนอ มันโคตรหนอ
หน่อไม้มันน่ะใหญ่แท้ ลูกค้ามา ไม่รู้ลูกค้าจะเอาอะไร ขณะนี้พ่อน้องเวียงพิงกำลังปอกหน่อไม้นะคะ ได้มาเราจะปอกเลยนะคะ เราจะไม่ไปปอกที่บ้านนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นขยะค่ะ ได้มาปือกับแกะเลยค่ะพี่น้อง เอาแบบง่ายๆ คุณ เดี๋ยวเบิ่งแหน่ หน่อเดียวเฮ็ดส้มกินได้เป็นปีเด้อพี่น้องเอ้ย หน่อนี่ ใหญ่บ่ใหญ่ พู้นน่ะ ใหญ่ไม่ใหญ่พู้นน่ะ โอ้ ใส่ถุงแล้ว ใส่ถุงแล้ว เอาใส่ถุงไปแล้ว โอ้ ได้แล้วหนึ่งหน่อ